ไหนอะ กินอะไรคะ
กินฟอลโล่จ้า
ทาโร่
สายยาวมากนะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
อยากกินน้ำหนูน้ำหนูจะกินเลย
เหรอ
ได้
ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ตลาด
ยังไกลเลย อ่ะ แดดจ้าดีจัง
อันนี้ก็ที่หนูอันนี้เรียนหนู
มาเที่ยวนี่ไหมเห็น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 ป้ายไหม ป้ายไหม
เถอะ
ป้ายไหม
แล้ว
ตลาดนัดอะไรนะ ถึงแล้วยินดีต้อนรับ นี่
อ๋อ
นี่
ไม่ใช่
นี่ สวนน้ำจันกระเพาะ
จ๋า
ยินดีต้อนรับ
พี่หนูมีอันนี้ด้วย
นี่ นี่ไงเนี่ยที่เที่ยวชุมชน
พี่หนูอยากไปตรงนี้อ่ะ
นี่ที่ท่องเที่ยวชุมชน ตลาดโอท็อปนำวิถี
แม่ชายอยู่น่ะ
ไม่เอาเลยนั่นน่ะของใครไม่รู้ตกอยู่
เก็บไว้ไป อันนี้ไปสะพานนะคะ
อืม
เอาอันนี้ไปด้วยค่ะเกี่ยวมาก ก็จะหมดแล้วค่ะ ต่อไปไปที่สะพานค่ะ ไปที่สะพาน
ระวังนะคะ ระวังค่ะ ระวังอย่าเดินไปก่อนยายจ๋ารอยายจ๋าด้วย
เร็วค่ะ
นั่นวิวสวย
นั่งนี้ลึกนะ
ลึกค่ะ
ลึกเหรอ
ใช่
ค่ะสวย
อือฮึ จะเดินไปถึงไหนอะ
ตรงนู้นอ่ะ
ถึงนู้นเลยเหรอ เอาติดฝั่งนู้นเลยลูกดู <laughs> ดูสวนเลยเข้า
เนี่ยเป็ดไม่ได้ตัวนึง
เอาหันมาโบกมือ bye bye หน่อย พอแค่นี้ก่อน bye bye นะคะ ดูจ๋าดูมันจะไปถึงนู่นเลยเหรอจบก่อนนะ